สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เข้าเดือนตุลาคมแล้วนะครับ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบางท่านก็เริ่มปลูกผักกันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำรถพรวนดินรุ่นที่เล็กที่สุดนะครับ คือรุ่นหมูจิ๋ว GS45 นะครับ ตัวนี้นะครับมาพรวนดินและขึ้นแปลงให้ดูกันนะครับ รถพรวนดินหมูจิ๋วคันนี้นะครับ เหมาะสำหรับเพาะปลูกในพื้นที่เล็กๆ ใช้งานในครัวเรือนนะครับ ด้วยดีไซน์ที่เล็กน้ำหนักเบาทำให้ใช้งานได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายครับ รถพรวนดินหมูจิ๋วคันนี้นะครับ สามารถใช้งานพรวนดินและแหวกชักร่องทำแปลงได้เลยครับ ใครที่ทำสวนเล็กๆ ปลูกผักกินเอง แนะนำคันนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาปลูกผักด้วยเครื่องหยอดเมล็ดคันนี้นะครับ ทุกคนอยากให้ผมปลูกผักอะไร คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ